นะคะ อนุญาตให้เข้าฝันเลยแล้วกัน คนที่ไม่เคยฝันนะคะ แล้วอยากฝันนะคะ ให้ดูเคล็ดลับ นอนยังไงเนาะ ให้ได้เลขเด็ดนะคะ นอนยังไงให้ฝันดีให้ฝันแม่นนะคะ ครูเคยแบ่งปันเคล็ดลับนะ อยู่ในช่องแดงนะคะ ไปดูได้ ฝันดี ใครที่ไม่เคยฝันนะจะฝันดี แล้วก็ถ้าเราไหว้วันพุธสุดปังบ่อยๆนะคะ เราจะฝันเห็นญาติที่ตายไป เราจะฝันเห็น บางคนจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าเป็นญาติอะ เพราะเราไม่ได้เกิดมาชาติเดียวเนาะ เราเกิดมาหลายภพหลายชาตินะคะ บางทีจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี แต่ถ้าหากว่าบุญสัมพันธ์ต่อกันแล้ว ก็เกื้อหนุนกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วเขาก็จะมาบอกเอง เพราะว่าได้หมดแหละยังไงเราก็เป็นลูกเป็นหลานนะคะ ตราบใดก็ตามที่เราให้โดยที่เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเราให้บรรพบุรุษของเราด้วยความรักและความศรัทธานะคะ เดี๋ยวท่านก็มาเอง อืม ใช่ครูบางครั้งจะรู้สึกขนลุกขึ้นมาเฉยๆ แค่เห็นก็ขนลุกอะ่ะ หรือแค่ได้ยินก็ขนลุกทุกคนนะคะ เซนส์ของใครเซนส์ของมันนะคะ พี่สุสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อ่ะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ เราจะไปแวะเที่ยวงานกาชาดกันนะคะ ต้องไปดูคลิปแล้วค่ะ เป็นคนไม่ค่อยฝัน อ่า พี่ไปดูคลิปได้เทคนิคนะคะ เทคนิคมีหลายอย่างมาก ไม่เคยฝันก็ฝันนะคะ ไม่เคยเจอตัวเลขก็เจอนะคะ พี่โรสพร้อมค่ะ พี่ติชดาพร้อมค่ะ พี่กาหลงพร้อมค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ อ่ะ พร้อม พร้อม
ได้ยินเสียงครูจันชัดไหมคะ
ขอเสียงคนเฮงหน่อยค่ะ วันนี้ วันนี้ขอ ขอเราบ้างนะคะครู อ่ะ เต็มที่นะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้มีโชค มีลาภทุกๆคนนะคะ จะรับโชคอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้อง ต้องดูที่ตัวเราเองด้วย
คือต้องติดตามนะคะติดตามทั้งช่องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ติดตามไลฟ์สดนะ ถ้าอยากได้ชีวิตเฮงๆอ่ะ คนเรามันไม่ใช่ว่า มัน